โบว์ เมลดา ซัดกลับคนสร้างเรื่องว่าตั้งครรภ์ดีกรีความสวยไม่แผ่วเลยจริงๆสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่ออเล็กธีรเดชและนางเอกสาวสวยโบว์ เมลดา ที่เดินหน้าสาดความหวานกันแบบเต็มพิกัด ที่ตั้งแต่ออกมาเปิดตัวว่ากำลังศึกษาพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่นั้น ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ยิ้มแก้มปริอยู่เรื่อยๆ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักกันมากเลยทีเดียว พากันไปรู้จักกันมากขึ้น มีเวลาให้ผู้ใหญ่ไปด้วยก็ไม่ได้เกรงอะไร อาจจะมีแค่จูงมือน้อยๆ ซึ่งงานนี้พี่ๆนักข่าวก็ได้ถามว่ามีวิธีรับมือยังไงกับคนที่หมั่นไส้คู่ของเรา รับมือกันยังไงสำหรับโบ เมลดาตอบว่า เรื่องอย่างนี้พูดยากก็ห้ามไม่ได้ เราไม่ได้โกรธเพราะเรารู้ตัว เพราะเป็นจริงทุกวันนี้ก็นั่งหยิกตัวเองอยู่พอแล้ว เมื่อก่อนโต้ตอบแต่เดี๋ยวนี้จริงๆก็โต้ตอบปกติ เข้าใจแล้วว่าเขาเหงา เขาไม่มีพื้นที่ระบาย เขาก็แค่อยากมาระบายในพื้นที่สาธารณะ ซึ่งจะมีการตอบกลับอยู่แล้วไม่หงุดหงิดเลย หัวเราะไม่ต้องถึงมือเราก็ได้ มีคนที่ต่อสู้อยู่แล้ว ในตอนนี้ก็บล็อกหมดว่ามาก็บล็อก สร้างใหม่มาก็บล็อก อันที่สร้างใหม่เลยตัดปัญหาฝากถึงคนที่ไม่ชอบคู่ของเราต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่อย่าคาดหวังมาก ซึ่งถูกแฟนคลับเชียร์ให้เข้าประตูวิวาห์กันมาพักใหญ่แล้วสำหรับคู่ของพระเอกนางเอกต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมานั้นดาราสาวหลายคน ทางด้านแฟนอเล็กก็ได้เผยว่าอายุตอนนี้ก็พร้อมแต่งแล้ว ที่ถูกจับตามองเป็นคนข่าวลือว่ากำลังตั้งครรภ์แต่ไม่ได้บอกใครเป็นจำนวนมากรวมไปถึงนางเอกสาวโบเมลดาที่ถูกเมาส์ไปด้วย หลังมีมือดีออกมาโพสต์รูปของโบพร้อมจับผิดว่าช่วงหน้าท้องนั้นดูนูนออกมาเป็นพิเศษจนเหมือนตั้งครรภ์พร้อมใส่ข้อความในภาพตัวโตๆว่าคุณตั้งครรภ์เหรอโบเมลดาก็ไม่ทนขอฟาดกลับไปแบบปั่นไม่แพ้กันเช่นกัน กลับไปแพ้กันว่า พร้อมใส่รีบอิโมจิ เหมือนตอบกลับไปเรียกว่าแสบสมควรเป็นโบจริงๆเลยล่ะค่ะ ในขณะที่แฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบโบกันเพียบว่าแสบไม่ไหวปังมาก ปั่นมาปั่นกลับไม่โกง พร้อมบอกให้สาวโบบล็อกมือปั่นรายดังกล่าวไปเลยค่ะ